จอย ทีสเกิ๊ตอดีตนักร้องยุค 90 วง ทีสเกิ๊ต ป่วยมะเร็งระยะที่ 4 ขอบคุณร่างกายที่ยังสู้ขอบคุณกำลังใจจากทุกคน อดีตนักร้องยุค 90 จอย ทีสเกิ๊ตหรือจอย ดวงพรสนธิขันธ์หนึ่งในสมาชิกวง ทีสเกิ๊ต ต้องบอกว่าในยุคนั้นสามสาวมา จอย กิฟแห่งวง ทีสเกิ๊ตโด่งดังมาก และมีเพลงฮิตอย่างเจ็บแทนได้ไหม ไม่เท่าไหร่หรอกเป็นต้น มีแฟนคลับแฟนเพลงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ล่าสุดจอย ทีสเกิ๊ตได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของเธอหลังป่วยเป็นมะเร็งระยะที่ 4 โดยเธอได้เล่าผ่านอินสตาแกรมถึงขั้นตอนการรักษา หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าช่วงที่ผ่านมาเรากำลังสู้กับมะเร็งระยะที่ 4 เราเลือกที่จะไม่พูดถึงมันก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพราะอายหรือกลัว แต่เพราะยังไม่พร้อมจะอธิบาย และยังต้องใช้พลังใจทั้งหมดเพื่อพยุงตัวเองให้สู้กับการรักษาให้ดีที่สุดมีแค่ครอบครัวเพื่อนสนิทกัลยาณมิตร และคนที่จำเป็นต้องทำงานด้วยเท่านั้นที่รู้เราเก็บมันไว้เงียบๆ เพราะแค่หายใจให้ไหวในแต่ละวันก็ใช้พลังมากพอแล้ว ตลอดเกือบ1 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำงานเต็มตัวเลย ยังมีงานเล็กๆ น้อยๆ ที่รับผิดชอบอยู่บ้าง โดยเฉพาะงานสอนที่เรารักต้องขอบคุณเพื่อนพรวรรณแพทที่ให้โอกาส แต่ในส่วนของงานเบื้องหน้า เราจำเป็นต้องคืนซีรีส์ไปถึง 4 เรื่อง และนั่นคือช่วงที่เราต้องทำใจอย่างหนักที่สุดทีมงานน่ารักกับเรามาก ยังให้โอกาสเล่นแต่ด้วยคิวของการรักษา และสุขภาพดูแล้วต้องขอถอนตัว วันนี้ขออนุญาตเล่า เพราะร่างกายตอบสนองกับการรักษาได้ดีมากคุณหมอบอกว่า ผลลัพธ์ดีกว่าที่คาดไว้ เราเลยรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะบอกทุกคนว่าเราเคยอยู่ในจุดที่มืดที่สุด แต่วันนี้เห็นแสงแล้วค่ะ ขอบคุณร่างกายขอบคุณกำลังใจจากครอบครัวขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกวงการที่ส่งข้อความส่งกำลังใจมาทุกช่องทางขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ขอบคุณกัลยาณมิตรที่คอยส่งพลังดีๆคอยฮีลใจให้ตลอดทาง และขอบคุณทุกคนที่เคยอยู่ใกล้เรา และไม่รู้ว่าเรากำลังผ่านอะไร ขออภัยที่ไม่พร้อมบอกชีวิตยังไม่แน่นอน แต่เรามั่นใจว่าใจที่สู้มีพลังจริงๆสำหรับใครที่กำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนแบบเดียวกันนี้อยากให้รู้ว่าเราเข้าใจ และเราจะผ่านมันไปด้วยกันได้ จากนี้เราจะค่อยๆเล่าให้ฟังทีละนิดในวันที่ใจพร้อม และร่างกายพอมีแรงเพราะเรื่องราวที่ผ่านมา มันทั้งเปลี่ยนเราและสอนเราว่าชีวิตมีค่าขนาดไหนด้วยความหวังและพลังที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ท่ามกลางกำลังใจส่งให้เธออย่างล้นหลามเลยทีเดียว